พามาชมสถานีรถไฟปากช่องนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนของโครงการรถไฟทางคู่สายอีสานนะครับ ตอนนี้ก็ได้ก่อสร้างเสร็จไปเยอะแล้วครับ แล้วก็ได้เปิดใช้งานในส่วนของอาคารแล้ว แต่ส่วนของของทางนะครับ จริงๆก็เสร็จแล้ว แต่ว่ายังมีบางช่วงนะครับที่ไม่สมบูรณ์รวมถึงระบบอสัญญาณ ก็ยังจะไม่ได้เปิดใช้ในส่วนของทางนะครับ แต่ได้ข่าวว่านะครับในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ก็จะมีการทดลองวิ่งทางคู่ ในระหว่างที่งานสัญญาณยังไม่เสร็จนะครับ ให้วิ่งสวนกันได้ ไปก่อนนะครับ ในสำหรับทางบางช่วง นี่ก็เป็นทางเข้าอาคารสถานีนะครับ เราเข้ามาเราก็จะเจอลานจอดรถใต้ดินก่อนเนี่ยเป็นลานจอดรถใต้ดินนะฮะ ตัวอาคารสถานีใหม่กับสถานีเก่าก็อยู่ติดกันนะครับ โดยกล้องนี้ผมถ่ายหันไปทางสถานีเก่านะฮะตอนนี้ก็จอดในส่วนของมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะฮะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปสถานีนะครับ ขึ้นไปส่วนของส่วนของพักคอย และก็ที่ทำการเจ้าหน้าที่ ห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องน้ำและส่วนต่างๆนะ ใครสะดวกขึ้นบันไดนะครับ ก็สามารถขึ้นบันไดก็ได้ครับ แต่ถ้าใครมีสัมภาระไม่เยอะนะครับ หรือใช้วีลแชร์นะครับ หรือไม่สะดวกจะขึ้นบันไดก็นี่ครับ จะมีลิฟต์อำนวยความสะดวกครับ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up.
ชั้นหนึ่งไปส่วน
ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing.
ที่นั่งพักคอยที่จำหน่ายตั๋วนะ ครับ
Please keep clear.
ส่วนชั้นสองจะไปเป็นสะพานลอยข้ามชานชาลา
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up.
มามุมนี้นะครับก็จะเห็นอาคารสถานีหลังเก่านะครับ ซึ่งส่วนของที่นั่งพักผู้โดยสารนะครับ ที่นั่งหลักก็จะอยู่ติดกับอาคารเก่าอะแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่บริเวณนี้ฮะก็จะมีส่วนของที่นั่งพักคอยอีกจุดหนึ่งนะครับ มีสองจุดนะสองจุดหลักๆนะครับนี่ครับ มองกลับย้อนกลับไปตรงจุดแรกที่ผมเริ่มถ่ายนะครับ ป้ายชื่อสถานีก็จะเห็นมีประตูกั้นเลยนะครับ เพราะว่าต่อไปสถานีในโครงการทางคู่ก็จะเป็นระบบปิดนะครับ เข้ามาในนี้นะครับ ก็จะมีที่นั่งนิดหน่อยนะครับ เป็นส่วนของห้องจำหน่ายตั๋วก็จะเห็นในส่วนของห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็ที่ทำการส่วนต่างๆของเจ้าหน้าที่ ส่วนนี้ครับก็จะเป็นชานชาลานะครับ โดยเป็นชานชาลาสูง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับ ก็เป็นระดับเดียวกับพื้นรถนะครับ เราก็จะสามารถ ก้าวเข้าออกรถได้เหมือนรถไฟฟ้าเลย ส่วนวิธีการข้ามชานชาลานะครับ ก็จะต้องใช้บันไดหรือลิฟต์นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะไม่ข้ามบนรางนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการข้ามชานชาลากันนะ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up. ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing. Please keep clear. ชั้นสองค่ะ Second floor. ลิฟต์กำลังลงค่ะ Going
เนี่ยครับส่วนที่ของที่นั่งพักคอยนะครับ แล้วก็ชานชาลา ก็เราก็จะลงไปชานชาลาด้วยบันไดนะครับ หรือลงลิฟต์อีกตัวนึงฮะ เสียงดังหน่อยนะครับ กำลังมีงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงอยู่อะ
ลิฟต์กำลังลงค่ะ Going down. ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing. Please keep clear. ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
ลงสู่ชานชาลาแล้ว
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
จะจะเป็นส่วนของชั้นชานชาลารอรถไฟนะฮะก็นับว่าเป็นสถานีที่สะดวกครับอุปกรณ์ครบครัน ดีไซน์ตามหลัก Universal Design นะครับ รองรับผู้โดยสารได้สะดวกและปลอดภัยนะครับ สวยงามดูน่าใช้นะฮะ แต่ก็ขอติเรื่องเดียวนะครับ คือเรื่องหลังคา ดูไม่สามารถกันแดดกันฝนได้ดีเลยฮะ แล้วก็ทำสั้นไปนะครับ ไม่ไม่สมกับสถานีเท่าไหร่ สถานีปากช่องถือว่าเป็นสถานีสำคัญนะครับ เมืองปากช่องนี่เมืองใหญ่ระดับจังหวัดขนาดใหญ่เลย ถึงแม้จะเป็นอำเภอก็ตาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยนะครับ น่าจะทำหลังคาให้กันแดดกันฝนได้ดีกว่านี้หน่อยฮะ ส่วนเรื่องอื่นนี่ถือว่าผ่านหมดนะฮะ